ถ้าเราปฏิบัติสติปัฏฐาน4ก็ตั้งสติกำหนดที่กายเวทนาจิตธรรมข้อกายอย่างเช่นตั้งสติกำหนดที่ลมหายใจเข้าออกอันนี้ก็เป็นอานาปานสติหรือตั้งสติกำหนดที่อิริยาบถจะยืนเดินนั่งนอนก็ให้มีความรู้ตัวหรือตั้งสติกำหนดในอิริยาบถเล็กๆน้อยๆเช่นเดินไปข้างหน้าถอยหลังกลับอย่างนี้เป็นต้นจะเหยียดแขนเหยียดขาก็ให้รู้ตัวความรู้ตัวมันไม่ได้มีแค่สัมปชัญญะมันจะมีสติที่ไปด้วยกันสติกับสัมปชัญญะเนี่ยจะต้องไปด้วยกันจะต้องคู่กันหรือการตั้งสติกำหนดกายนี่ว่ากายเนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งปฏิกูลสิ่งไม่สะอาดต่างๆอย่างเช่นมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกก็แยกออกไปเป็นอาการ32ก็ต้องตั้งสติกำหนดหรือเราเองจะตั้งสติกำหนดพิจารณาธาตุทั้ง4กายเนี่ยมีธาตุทั้ง4คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมพระพุทธองค์ก็ขยายความไปอีกพระสูตรหนึ่งก็คืออากาศธาตุซึ่งเป็นธาตุอากาศเป็นช่องว่างนิ้วมือเราเนี่ยจะมีอากาศมีช่องว่างร่างกายของเราก็จะมีช่องอากาศเรียกว่าอากาศธาตุก็พิจารณาได้ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติถ้าไม่มีอากาศมือเราก็จะติดกันขาเราก็จะติดกันมันไม่มีช่องว่างอันนี้ก็เป็นอากาศธาตุก็พิจารณาได้เหมือนกันก็แล้วแต่เราสะดวกจะกำหนดพิจารณาหรือในส่วนของกายเนี่ยพระพุทธองค์ก็ตรัสละเอียดขึ้นไปอีกก็ตั้งสติกำหนดป่าช้าในเรื่องของการพิจารณาซากศพก็คืออย่างเช่นพิจารณาศพที่ทิ้งไว้ในป่าช้าก็กำหนดพิจารณาเอาว่าเป็นศพที่ตายแล้ววันหนึ่ง2วัน3วันหรือเป็นศพที่เน่าน่าเกลียดอย่างเนี้ยสมัยนี้ไม่ได้ทิ้งในป่าช้าแล้วก็ไปงานศพเวลาก็เปิดโลงก็พิจารณาได้ว่าศพทิ้งไว้มันก็จะเริ่มสีเขียวหมองคล้ำไปเราเองเห็นซากสัตว์ตายก็สามารถพิจารณาได้แล้วก็พิจารณาต่อไปอีกศพที่ทิ้งไว้ในป่าช้าอาจจะถูกสัตว์มากัดกินพิจารณาศพที่เป็นโครงกระดูกมีเส้นเอ็นรึงรัดประกอบด้วยเนื้อและเลือดหรือพิจารณาศพที่เป็นโครงกระดูกที่มีเส้นเอ็นรึงรัดแต่ไม่มีเนื้ออย่างเนี้ยแต่บางทีมันยังมีเลือดหรือพิจารณาซากศพที่เป็นโครงร่างกระดูกที่ไม่มีเนื้อไม่มีเลือดแต่ยังมีเส้นเอ็นรึงรัดอยู่ให้พิจารณาแม้กระทั่งโครงร่างกระดูกที่ไม่มีเส้นเอ็นรึงรัดที่มีกระดูกกระจัดกระจายไปในทิศต่างๆพิจารณากระดูกที่เป็นสีขาวเปรียบเสมือนสังหรือพิจารณากระดูกที่มีอายุล่วงไป1ปีหรือเกินกว่านั้นซึ่งก็อาจจะมีกองกระดูกอยู่เป็นกองกองหรือพิจารณากองกระดูกที่มันผุมันละเอียดมันแตกสลายไปแล้วก็พิจารณาไปอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนว่าจะพิจารณากายได้แค่ไหนนี่คือลักษณะของการพิจารณากายเริ่มตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจเข้าออกก็ผลัดเปลี่ยนในแต่ละวันในการใช้ชีวิตก็ผลัดเปลี่ยนอิริยาบถน้อยใหญ่ไปเรื่อยๆมีอาการ 32 มีธาตุทั้ง4ที่ประกอบกันและก็เป็นกายที่ยังมีดำรงชีวิตอยู่ก็พิจารณาไปจนสิ้นชีวิตเป็นซากศพไปจนถึงกระดูกเนี่ยมันผุมันป่นไปในที่สุดแล้วก็กำหนดรู้ว่ากายที่ยังมีชีวิตจนมันแตกสลายไปเนี่ยจริงๆแล้วกายอันเนี้ยก่อนจะเกิดมันก็ไม่มีและเมื่อเกิดเป็นชาติขึ้นมามีการเกิดขึ้นมาแล้วในที่สุดมันก็กลับไม่มีอีกตามเดิมพอพิจารณาเห็นอย่างเนี้ยสุดสายของการพิจารณากายก็จะรู้ว่าก่อนที่จะเกิดมันก็ไม่มีพอเกิดขึ้นมาเป็นชาติตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็แตกสลายไปก็ไม่มีเหมือนเดิมพิจารณาให้เห็นสภาวะตามความเป็นจริงอย่างนี้ในการพิจารณากาย